ค่ะ วันนี้ยุ้ยก็จะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ จะกินกับลูกชิ้นปิ้งหรือลูกชิ้นทอดก็ได้นะคะ มีพริกนะคะ พริกแห้ง แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ยุ้ยก็จะใช้พริกสดด้วยนะคะ ใช้พริกสองอย่างนะคะ จะเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ พริกสดนี่เราจะใช้เป็นพริกอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ยุ้ยก็จะใช้เป็นนี่นะคะพริกกะเหรี่ยง แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้แช่ไว้ก่อนนะคะ ก็มีรากผักชีนะคะ ใช้รากผักชีด้วยนะคะ ส่วนของราก ส่วนของรากยุ้ยก็จะใช้ต้มไปกับน้ำจิ้มของเรานะคะ เคี่ยวไปกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็กระหล่ำอันนี้ ส่วนใบแล้วก็เอาไว้กินกับลูกชิ้นได้นะคะ แล้วก็ กระหล่ำหนึ่งหัวนะคะ ไปทำได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะมา คั่วพริกกันก่อนนะคะ คั่วพริกเพิ่มความหอม ให้กับน้ำจิ้มนะคะ ถ้าเราใช้ตามเลยมันก็จะไม่หอมนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ พริกสดก็คั่วนะคะ คั่วไปด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มยุ้ยจะ ทำรสเด็ดนะคะ ยุ้ยก็เลยจะใช้พริกเยอะหน่อยนะคะ จะทำรสเผ็ดๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ ใส่พริกน้อยลงนะคะ เราไม่ต้องคั่วให้ไหม้นะคะ เราก็คั่วพอรู้ว่า เขาหอมๆร้อนๆแล้วนะคะ ก็พอนะคะ แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรากผักชีนะคะ นี่ก็จะนำไปคั่วก่อนนะคะ อันนี้ก็ คั่วให้หอมๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ ที่เราอยากได้ความหอมนะคะ เราก็ต้องนำไปคั่วก่อนอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะนำพริกกับรากผักชีของเรานะคะ ไปปั่นให้ละเอียดนะคะ อันนี้ยุ้ยก็จะตัดก่อนนะคะ เพราะว่ามันยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะ ปั่นไม่เข้ากันนะคะ ยุ้ยก็จะตัด รากผักชีถ้าใครชอบก็ใส่นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ จะให้อร่อยเราก็ต้องใส่นะคะ เพราะว่า เขาจะหอมกลิ่นผักชีนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของยุ้ยนะคะ ก็ตามความชอบได้ นี่นะคะ ทีนี้ยุ้ยก็จะนำไปปั่นนะคะ ปั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่ยุ้ยคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลที่ไม่ไม่จับก้อนอย่างนี้ก็ดีเลยนะคะ อันนี้จะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ ก็ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะยุ้ยก็จะ ใส่น้ำกระเทียมดองไปนะคะ ถ้าเราเคี่ยวน้ำตาล ก่อนนะคะ เราจะได้สีของน้ำจิ้มที่ที่เป็นสีอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เคี่ยวก่อนก็เขาก็จะไม่ออกสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลไหม้ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนต่อไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริก นะคะ พริกที่เราหั่นไว้แล้วก็ เดี๋ยวยุ้ยจะใส่ลงไป หมดเลยก็ได้ เพราะเราจะให้รสจัดอยู่แล้ว นี่ ก็จะคนนะคะ เราใช้เวลาเคี่ยวนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำจิ้มของเราจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้นะคะเราจะไม่ใส่ผงปรุงรส หรือว่าผงนัวใดๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ เสียรสได้ อืม รสชาติเขาก็จะโดดเด่นไปทางเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนะคะ รสชาติจะเป็นเปรี้ยวหวาน แล้วก็เผ็ดนะคะ แล้วก็หอมหอมกลิ่นรากผักชี หอมกลิ่นรากผักชีเดี๋ยวชิมก่อน จะต้องให้เปรี้ยวหวานนำนะคะ ถึงจะได้น้ำจิ้มลูกชิ้นที่อร่อยนะคะ แซ่บมากเลย ทีนี้นะคะยุ้ยก็จะใส่ พริกแห้งที่ที่ยุ้ยทอดไว้นะคะ ลงไป เพิ่มสีสันแล้วก็ความจี๊ดจ๊าดให้กับ น้ำจิ้มของเรานะคะ อย่างนี้เลย อืม มันเด็ดมากเลยค่ะทุกคน น้ำจิ้มยุ้ยเด็ดมาก นี่นะคะ จะให้ดูสีนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือเด็ดมากค่ะ กำลังเดือดเราก็เคี่ยวไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนรีบ ดับไฟนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นของเรานะคะ เราก็จะเก็บไว้กินได้ เป็นเดือนเลยนะคะ ทำเก็บไว้ได้ เวลาเราจะกินเราก็มาอุ่นได้นะคะ ถ้าเราอยากกินร้อนๆนะคะ อันนี้ยุ้ยก็ทำประมาณนี้นะคะ น่าจะ น่าจะเหลือนะคะ ยุ้ยก็จะ แบ่งแบ่งใส่กระปุกไว้กินวันหลังด้วยนะคะ เวลาเราเคี่ยวนะคะ เราก็ใช้ไฟ ไฟอ่อนๆนะคะ ในการเคี่ยวนะคะ อย่าไปเปิดไฟแรงนะคะ เพราะว่าทำให้ไหม้นะคะ จะทำให้น้ำจิ้มของเรานะเดือด เดือดแล้วก็ร้อนเร็ว แล้วก็จะทำให้น้ำจิ้มเราไหม้ได้นะคะ เวลาเราเผลอ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการเคี่ยว ยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ย ยิ่งเคี่ยวนานยิ่งจะ เข้มข้นและอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น อ่าไส้กรอก ไส้กรอกไก่นะคะ วันนี้ก็ จะกินกับไส้กรอกไก่นะคะ ยังไม่ได้มีลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยววันไหนที่ ที่มีลูกชิ้นดีๆนะคะ ยุ้ยจะ มาปิ้งให้ดูกันใหม่นะคะ นี่ก็จะเสียบไม้นะคะ เสียบไม้อย่างนี้ เราก็กินกับลูกชิ้นหรือไส้กรอกอะไรที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยุ้ยวันนี้นะคะ ยุ้ยจะนำไปอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพราะว่าอากาศฝนตกนะคะ ยุ้ยก็ไม่ได้ดังไฟนะคะ ก็เลยจะใช้หม้ออบแทนนะคะ เราก็ปาดหน่อยละกันนะคะ ก็จะปาด ปาดอย่างนี้นะคะ ให้ครบทุกอันนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สลับสลับกันหน่อย สักสิบห้านาที เรามาเตรียมผักที่จะกินกับลูกชิ้นของเรานะคะ ผักชีก็อันไหนเสียๆก็หยิบออกได้ อันนี้ก็เป็นผักชีที่ปลูก ปลูกเองเลย ตามนี้ ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำนี้ก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ ตรงไหนแข็งก็เอาออก น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ ก็เทประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกลอยๆนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ยุก็จะเก็บใส่กระปุกไว้นะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้น ยุก็จะเพิ่มผักชีนะคะ แล้วก็คนนะคะ ใบผักชีนี่ใครจะใส่เพิ่มก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพราะว่ายุชอบผักชีก็เลยจะใส่เพิ่มนะคะ ตกแต่งด้วยใบผักชีนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดของยุ้ยวันนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่อันนี้ได้เลย
ขอไปขายสบู่
นะคะ เสร็จแล้วจ้า ชิ้น